สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกบเนาะ กบแอบแอบ <laughs> อบอบโอ้ยคันว่าแอบแอบนี่มันจะคือเขียดเนาะคันว่าอบอบนี่คือกบแน่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวสิพาไปเบิ่งกบเนาะพี่น้องว่ากบของสาวลาวมันใหญ่ส่ำใด แล้วก็ ยังอยู่บ่เพราะว่า ตอนนั้นเสียน้ำตาเป็นหลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง ไห้นำกบพี่น้องเอ้ย บาดนี้เฮาสิพาไปเบิ่งว่า สิยังอยู่บ่เพราะว่า มีก็มีหลายเนาะเพราะว่าเฮาซื้อตัวน้อยมันมาบาดนี้ แล้วก็ รวมทั้งตัวมันเป็นลูกอ๊อดน่ะเนาะ หรือว่า เป็นแนวใดเฮา ก็บ่มีคำบรรยายเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกัน ว่าสาวลาวเลี้ยงถูกวิธีบ่หรือว่าบ่ถูกวิธีเดี๋ยวให้พี่น้องติชมเข้ามาได้และให้คำแนะนำกับสาวลาวเข้ามาได้เนาะพี่น้องสาวลาวก็ยังบ่เคยเลี้ยงกบจักเทื่อเนาะพี่น้องลองผิดลองถูกอยู่เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่ง กบกันเลยเนาะพี่น้อง
สิพาไปเบิ่งกบแต่ เฮาสิไปจอบเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าคันบ่จอบเบิ่งเฮาสิบ่เห็นเพราะว่ามันสิมุดลงจอกเบิดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาก็จอบค่อยๆจอบจอบไปเบิ่งเนาะไปแล้วไปแล้ว
จ๊ะเอ๋เด็กๆทำอะไรกัน เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวใหญ่แล้วเด้อ ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้วโอ้โห ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆ จ๊ะเอ๋ หมดลงเบิด <laughs> หมดลงเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ สาราสิเปิด ลังโฟมก่อน เปิดลังโฟมก่อน หนึ่งสองสาม ตึมโอ้บ่มี ต้องเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้มีบ่ สงสัยสิบ่มีตัวนี้ ออกเลย เปิดตัวนี้ อาจจะเอโอ้ย ตัวบ่ใหญ่ปานใด นี่เนาะพี่น้อง นี่ตัวใหญ่แค่นี้แหละพี่น้อง กำลังตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ถ้าสาวลาวบ่ย้ายมาอ่างนี่ทรงสิบ่ยั่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป็นอ่างเก่าเด้ตัวนี้ มันอาจสิมีความเค็มเนาะพี่น้องตัวนั้น มันจึงตาย ถ้ามันบ่ตายก็คงใหญ่กว่านี้เนาะพี่น้อง หรือว่าสิประมาณว่าถ้ามันบ่ตายก็สิยังหลายกว่านี้ อันนี้ก็สิบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยประมาณ200กว่าตัวนี่น่าสิได้เนาะ เพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นบอกมาว่า เจ้าบ่ต้องเลี้ยงหลายสะพอง บ่อหนึ่งให้เจ้าเอา200โตวก็พอเพิ่นว่าอันนั้นเป็นพันมันก็ตายแล้วเพิ่นว่าอันนี้ก็ถือว่าได้ตัวใหญ่เดี๋ยวสาราสิพาไล่มันนี่ตัวใหญ่นี่เบิ่งใกล้ๆ หมุนหมุนหมุนจอกหมุนจอกพี่น้อง ตัวบ่หมุนจอกกระเด็นตัวหน่อย นี่สิมาบ้านซำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยตัวมันตายที่ เป็นพันธุ์ของสาลาวนะ มันตายอ่ะสิประมาณใหญ่ซำนี้แหละ มันเปื่อยที่โตมันรอดซำ ที่โตมันรอดรุ่นตัวนั้นนั่น คือส่ำ2 นิ้วแล้ว ส่ำ2 นิ้วแล้ว เดี๋ยวมันสิมีอยู่ดอกเดี๋ยว มันขึ้นมาจังสิลักถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเชื่องโตได้พี่น้อง นี่ <laughs> เนี่ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน นะเด้นะ ถ้าโตมันบ่ตายเนี่ยมันสิโตใหญ่ซำนี้แหละพี่น้อง นี่มันสิโตใหญ่ซำนี้โอ้ย นี่มันสิโตใหญ่ซำนี้แหละ แต่ตอนมันยังบ่ตายนะนี่แหละรุ่นที่มันตายอ่ะ มันสิโตใหญ่ซำนี้แหละ แต่ตัวนี้มันรุ่นก่อนเนาะ รุ่นก่อนน่ะเหลือ10 กว่าโตพี่น้อง บ่หลาย เดี๋ยวสาวลาวสิไปเป่งน้ำเพราะว่าสาวลาวเป่งน้ำมันอันนั้นให้น้ำ เสียมันออกเนาะ นี่ถ้ามีคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับ การเลี้ยงกบเนาะพี่น้องก็เชิญแนะนำสาวลาวเข้ามาได้เนาะเพราะว่าสาวลาวก็ยังบ่เก่งเด้พี่น้องลองผิดลองถูกคือเพิ่นว่าหั้นแหละ ถ้าเฮาบ่ผิดเฮาก็บ่ฮู้ถูกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวลาวสิเปิดตัวนี้ เปิดตัวนี้มีบ่โอ้ยบ่มี บ่มีหลายตัวนี้ บ่มีหลาย ตัวนี้ก็บ่มีหลาย สาวลาวปล่อยน้ำเขา มันก็มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะพี่น้องเป็นรุ่นๆ แต่สิแม่นเบิดแหละเต้นดวงเดียงดวงเดียงอยู่นะ แม่นเบิดแหละ ประมาณ200 กว่าตัวนี่แหละพี่น้อง มันมีรุ่นกระจิกหลิวนำเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามันควรสิแยกอีกบ่เป็น ต้องคัดระดับมันออกบ่ เพราะว่าสาวลาวก็บ่เคยเลี้ยงแหม ก็เลยบ่ฮู้สาวลาวก็เลยเลี้ยงรวมนำกันนี่แหละพี่น้องพวมตัดหางเนาะ แต่ละห่วงน่ะก็บ่หลายสาวลาวก็เลยเอามารวมกัน แต่รุ่นตัดหางก็มีรุ่นส่ำ2 นิ้วก็มี นี่มันก็สิไปรวมๆกันอยู่พุ่นล่ะ หลายหลายพี่น้อง ดีใจพี่น้องมาเห็นแล้วมันโตใหญ่ ก็มีแต่เกลือได้พี่น้อง ไม่ให้เขา หลังจากเคาะอ่างแล้ว <coughs> ให้เขาแล้วสาวลาวก็ หว่านให้มันกินแล้วสาวลาวก็ไปออกมื้อหน้าเนาะ บ่ได้เคาะอ่างหาก็มา ประมาณได้1 อาทิตย์เนาะพี่น้องสาวลาวก็เริ่มมา เคาะอ่าง หรือว่า เอาน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำเพิ่นให้เนาะ นี่ ประมาณ1 อาทิตย์ เป่งน้ำให้ลูกหลานพี่น้อง โอ้ลูกหลานสาวลาวตัวใหญ่แล้วเด้อ เห็นบ่เห็นบ่ เนี่ย โอ้โดดสูงนะเธอ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิโดดบัดใหญ่นี่บ่แม่นโดดวิทย์ของสาวลาวบ่เนี่ย ตายแล้วแต่โดดวิทย์นี่ ก็มีแต่ลูกแต่หลานพี่น้อง เต็มอยู่ เห็นแล้วก็ภาคภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ งอยขมูขมเหมาอยู่ได้พี่น้อง ก็สิประมาณ200กว่าตัวนี่แหละเนาะ แต่เพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาทั้งหมดแต่ก็ เห็นเพิ่นแข็งแรงดีเฮาก็ดีใจแล้วเนาะ นี่ คือสาวลาวสิให้อาหารในแจนี่เนาะ นี่คือแจแบบนี้ คือน้ำก็สิถึงเนี่ยเพราะว่าสาวลาวขออ่างใหม่ ก็สิหว่านๆเอาไว้ในแจนี่แหละ ไผหิวก็มากินเอาเนาะ เพื่อบ่ให้น้ำเพิ่นเสียหลายหั้นนะเนาะพี่น้อง ก็คือสาวลาวสิเอาเมี้ยนในแจนี่แหละ เพราะว่าเฮาเอาลงแบบว่าเอาลงอยู่น้ำเลยนั่น มันสิเฮ็ดให้น้ำขุ่นเนาะพี่น้อง โอ้ย เจ้ากินหลายบ่ เจ้าจั่งอ้วนนะ โอ้ย กินหลายคือเจ้าของเลย แม่นบ่ โอ้ พวกเจ้านี่กินหลายคือเจ้าของเจ้าเด้นี่ โอ้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห ไผกินหลาย ไผกินหลาย เอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้ารอชมอีกทิศหน้าเนาะ ว่าสิตัวใหญ่ส่ำใดอีก เพราะว่าทิศหนึ่งก็ได้ประมาณส่ำหั้นแล้วเนาะ นั่นน่ะนะ ไผกินหลายนี่ ไผกินหลาย โอ้ ไผกินหลายอ้วนเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ และก็อย่าลืมเม้นให้คำแนะนำดีๆกับสาวลาวเนาะพี่น้อง เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็ได้โตใหญ่แล้วได้พี่น้อง ได้โตใหญ่แล้ว ถ้ามาเบิ่งอีกอาทิตย์หน้าว่าสิโตใหญ่ส่ำใด เพราะว่านั่นน่ะ โอ้ เพิ่นเต้นย่วมเยี่ยมย่วมเยี่ยมย่วมเยี่ยม ถ้าโตใหญ่แฮง แบบว่าถ้าอาทิตย์หน้านี่แฮงก็สิใหญ่กว่านี้พี่น้อง เพราะว่านี่ก็หากอาทิตย์หนึ่งที่สาวลาวย้ายมาบ่อเก่าเนาะ เพราะว่าบ่อตัวนั้นพี่น้องเพิ่นว่ามันเค็ม ก็เลยให้สาวลาวเอาออกเพิ่นว่า เพราะว่ามันยังเค็มพูนเพิ่นว่า สาวลาวก็เลยเอามาบ่อเก่า นี่ก็เพิ่นก็สงสัยเค็มพูนอีหลีหั้นแหละ เพราะว่ามาบ่อใหม่เพิ่นบ่ตาย มาเด้อ มากินเด้อ ตึงตึงตึง ฮ้องกบจักสิฮ้องแนวใด อุบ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 บ่พี่น้อง เดี๋ยวทิศหน้าอีกสอง หรือว่าอีกสองทิศ สาวลาวสิรีวิวให้เบิ่งใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ